สวัสดีครับผมมาฮะ
สวัสดีครั บ วันนี้นะครับเรามากันอีกแล้วครับกับรายการ Nbp
ไรสาระ
ไร้สาระละ
ว้าว
วันนี้นะครับเรามากับเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ยังไงครับคุณไม้
ผมกับผมกับคุณนิวก็ไม่รู้
ใช่ผมก็ไม่รู้ตอนนี้
ใครจะไปรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยอ่าเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าไป
ไปเลย
งงไหม
ไม่
<laughs> ตามตามเป๊ะเลยงง
เราถามกูเหรอ
ไม่ใช่ก็คืองงปะอุโมงค์รถไฟเนี่ยสำหรับรถยนต์อ่ะมีด้วย
มีด้วยเหรอครับ
เออคือปะทุย <laughs> คือปกติเนี่ยมันจะมีอุโมงค์รถไฟสำหรับรถไฟ
อ่า
แต่อันนี้อุโมงค์รถไฟสำหรับรถยนต์
มันมีด้วยเหรอครับ
มีซิ
ว้าว
มันเป็นเป็นอุโมงค์รถไฟเนี่ยข้ามเทือกเขาเอลนะรู้ไหม
ไม่รู้เลย
อ่ะมันก็คือมันคือสิ่งประหลาดนะครับที่ผมไปเจอมาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองมันชื่อว่าลอสเบกคาเทนั่นเองมันคือรถไฟนะครับที่ทะลุข้ามเทือกเขาเอลนะครับผ่านอุโมงค์แต่สิ่งที่แปลกก็คือเจ้ารถไฟขบวนนี้มันไม่ได้มีไว้ให้คนนั่งนั่นเองแต่ว่ามันมีไว้ให้รถนั่งนั่นเองหรือว่ามีไว้ขนรถนั่นเองก็คือคุณเนี่ยขับขึ้นไปไว้จอดไว้อะมันก็เลยชื่อว่าคลาเทนคลาแปลว่าอะไร
กลายเป็นว่ารถ
เทนแปลว่าอะไร
เทนไปว่าฝึก
เฮ้ยมันเรื่องอย่างนี้เลย
กูไม่รู้เทน
เทนแปลว่ารถไฟ
อ๋อรถไฟเหรอ
มึงรู้จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห
นึกว่าแบบเทนนี
เทนนี่
โดยเจ้าลอชเบกคาเทนนิ่งเนี่ยครับอยู่ระหว่างสองเมืองท่องเที่ยวสุดฮิตของสวิตเซอร์แลนด์อย่างอินเทอร์ลาเกนและเซอร์แมสนั่นเองนะครับโดยมันจะช่วยประหยัดเวลาได้ถึง
ลอง
สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวครับคุณไม้
โอ้โหไวจริง
โคตรไวดูทางด่วนบ้านเราดิ
แม่งรถติดด้วย
<laughs> แต่แต่ก็ดีนะ
ทำไม
ไม่มีอะไร โดยค่าขึ้นที่อยู่หนึ่งครั้งเนี่ยก็คือตกประมาณยี่สิบเก้ายูโรหรือถ้าเป็นคิดเป็นบาทไทยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองนะครับโดยสำหรับความยาวเนี่ยก็คือประมาณสิบห้านาทีนั่นเอง
โดยวิธีขึ้นนะก็คือเมื่อคุณมาถึงสถานีรถไฟใช่ไหมคุณก็ขับขึ้นไปเลยไปจอดบนรถไฟขบวนขบวนนี้แล้วหลังจากนั้นก็ดึงเบรกมือให้เรียบร้อยกันรถไหลแล้วก็ดับเครื่องจากนั้นคุณก็นั่งเฉยๆฟังเพลงดูคลิปหรือว่าจะดูเราก็ได้ Nbp ครับ
ไร้สาระนั่นเองคุณน้อง
อ่าแล้วก็ชมวิวรอบข้างไปนะครับรถไฟมันก็จะพาทั้งคุณและรถเนี่ยไปยังจุดหมายปลายทางนั่นเองครับคุณเนว
ใช่ครับโดยเจ้าสถานีรอชแบกถูกป่าวะ
<laughs> ถูกแล้วเพื่อน
โดยเจ้าสถานีรอชแบกคาเทียเนี่ยนะครับสร้าง
คาเทน
สร้างขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่ง
คือ
สอง โดยในสมัยนั้นนะครับเทคโนโลยีในการขุดอุโมงค์เนี่ยยังไม่ดีเหมือนทุกวันนี้เลยสร้างอุโมงค์เล็กๆเล็กแบบเล็กแบบเนี่ยประมาณเออเล็กๆแบบเล็กเล็ก
อืม ลี เล็กอีกเล็กอีก
เล็กแล้ว ก็ประมาณเล็กๆนะครับก็จะทำให้ประมาณแบบว่ารถไฟเนี่ยประมาณแบบเส้นแบบคู่ทางเล็กๆผ่านกันแค่นั้นเองนะครับผม
ก็คือแบบ มันสร้างให้แค่เหมือนรถไฟขบวนเล็กเนี่ย
ใช่
สวนทางกันไปได้ใช่ไหม
ครับ
ก็คือสร้างตั้งแต่นั้นมาใช่ไหม
ตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้ก็สร้าง
ตั้งแต่สงครามโลกยันตอนนี้ก็นานอยู่นะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ปรับปรุงอะไรเลยเพราะว่าอยากอนุรักษ์ของเก่าไว้
แต่ก็อาจจะมีการบำ
ไม่ไม่เขาไม่ทำเขาบอกผมแล้วเขาเมสเซจมาว่าไม่ทำแล้วบอกพอเหนื่อย
มึงเป็นใครเนี่ย
<laughs> กลัวเออ
อืม
จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลไร้สาระของเราวันนี้นะ
อ่า
อ่าก็อยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาได้นะใต้ล่างเนี่ย
ฮะตรงตรงข้างล่างเนี่ยเออข้างล่างที่เขาบอกเนี่ยตรงเนี้ยว่างๆเนี่ยเห็นไหมนี่
เนี่ย เนี่ย อ่ะวันนี้ครับผมกับคุณดิวก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ